พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณรีนันโด โยชัว ชวาตะวันตกอินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง ความสัมพันธ์อันใกล้ชิด อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อ 38 ถึง 42 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อ 42 สิ่งซึ่งต้องการนั้นมีแต่สิ่งเดียว มารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ คุณรีนันโดโยชัวเป็นพยานว่า
แทบทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ผมมักจะยุ่งกับการรับใช้ในคริสตจักร การรับใช้เป็นส่วนหนึ่ง ในวิธีที่ผมใช้เพื่อการตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้า และขอบพระคุณสำหรับการเสียสละของพระเยซูที่ไม้กางเขน อย่างไรก็ตาม ผมมักจะรู้สึกเหนื่อยล้าในวันสุดสัปดาห์ และผมยังคงมีพันธกิจที่ต้องเดินทางไกลทุกวันในระหว่างสัปดาห์ด้วย เมื่อเราอ่อนล้าฝ่ายร่างกาย ความกระตือรือร้นในการนมัสการอาจลดลง อย่างไรก็ตาม จากพระวจนะพระเจ้าประจำวันนี้ เราได้รับการหนุนใจว่า ส่วนที่ดีที่สุดของการนมัสการคือ การนั่งแทบพระบาทของพระเจ้า ซึ่งการทำเช่นนั้น ช่วยให้เราจดจ่อกับพระองค์ตลอดเวลา การนั่งแทบเท้าพระเจ้า ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการอธิษฐานเท่านั้น แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ใกล้ชิดกับพระองค์ ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ และการฟังเทศนา เมื่อผมเริ่มกระชับความสัมพันธ์ของผมกับพระเจ้า การรับใช้ในคริสตจักรของผมก็เริ่มแตกต่างไปจากเดิม ผมตื่นเต้นกับการนมัสการมากขึ้น และมีความปรารถนาอีกครั้ง ที่จะทุ่มเทในการรับใช้ที่ดีที่สุดทุกครั้ง ศาสนาคริสต์เป็นมากกว่าศาสนา เพราะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพระบิดาในสวรรค์ กับเราซึ่งเป็นลูกของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ การใช้เวลากับพระเจ้าทำให้รับใช้พระองค์และผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ศิษยาภิบาลในชนบท ข้าแต่พระเจ้า โปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรู้จักกับพระองค์ดีขึ้นในแต่ละวัน โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพบพระสัญญาเมื่อรับใช้พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ